ที่อยากแบบพอกผิวทั้งตัวใครอยากผิวขาวเนียนกระจ่างใสทั้งตัวก็ให้พอกทั้งตัวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ การันตีด้วย 1 ล้านวิวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP 2 นะคะ ที่ว่าแม่นายจะมาตอบคำถามเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ ที่แม่นายได้ทำคลิปวาสลีนกับมะนาวไปนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็จะมีปัญหาเรื่องมาถามหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการทำแล้วก็วิธีแก้ปัญหากันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะสำหรับอุปกรณ์เราหาได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมีวาสลีนนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ สำหรับวาสลีนนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้วาสลีนสูตรไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นมะนาวนะคะ มะนาวเราจะใช้แค่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาทำกันเลยนะคะ ซึ่งรอบที่แล้วค่ะแม่นายจะแนะนำให้ใช้วาสลีนนะคะ ผสมกับมะนาวเลยก็คือตีคนให้เข้ากันแล้วก็มาพอกผิวนะคะ แล้วหลายๆคนก็จะมีปัญหาเรื่องวิธีผสมอะค่ะมะนาวจะไม่ค่อยเข้ากับตัววาสลีนนะคะ วันนี้เรามาแก้ปัญหากันนะคะสำหรับส่วนผสมนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้วาสลีนนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาสำหรับทาผิวหน้านะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้มาร์กหรือพอกตัวด้วยนะคะ ให้ใช้ปริมาณที่เยอะกว่านั้นนะคะ ให้เพื่อนๆก็กะปริมาณเอานะคะ อันนี้เดี๋ยวจะกะปริมาณประมาณผิวหน้านะคะ วาสลีนนะคะ เราใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ขั้นตอนการละลายวาสลีนนะคะ ก็คือว่าเพื่อนๆสามารถนำถ้วยนี้ค่ะ ไปวางบนน้ำอุ่นได้คนให้ตัววาสลีนให้ละลายนะคะ ก็คือว่าข้างล่างต้องเป็นน้ำอุ่นค่อนข้างร้อนจัดเลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีเป็นไมโครเวฟอย่างเงี้ยค่ะ สามารถนำตัววาสลีนนี้นะคะ เข้าไมโครเวฟเลยนะคะ ให้ตัวเนื้อวาสลีนนะคะ ละลายเป็นน้ำเลยนะคะ นี่นะคะ ให้วาสลีนละลายเป็นน้ำเลยอย่างนี้นะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าละลายเป็นน้ำแบบนี้ค่ะ เวลาเขาผสมกับมะนาวจะค่อนข้างได้ดีเลยนะคะ ถ้าเราใช้น้ำมะนาวสดนะคะ ที่เราบีบไว้แล้วนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากันนะคะ เขาจะเริ่มจับตัวกันเป็นเนื้อครีมนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าประมาณนี้นะคะ เราจะใช้แบบ ได้ง่ายมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อครีมที่เราจะใช้มาพอกหน้ากันนะคะ หรือว่าพอกผิวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆผสมมาเยอะนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดในครั้งเดียว แม่นายแนะนำให้ปิดแรปไว้ แล้วก็เอาใส่ในตู้เย็นได้นะคะ แต่ตอนขั้นตอนเอาออกมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบต้องคนผสมนิดนึงนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะ เรารอเนื้อครีมให้เขาแบบประมาณอุ่นๆก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้เรานำออกจากไมโครเวฟนะคะ เนื้อครีมของเขาอาจจะค่อนข้างร้อนนะคะ สำหรับขั้นตอนการทำนี้นะคะ แม่นายแนะนำให้ใช้ทำเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าผิวเราอะค่ะจะได้พักผ่อนแล้วก็ขั้นตอนนี้นะซึ่งส่วนผสมเนี้ยเขาจะมีส่วนผสมของมะนาวนะคะ ซึ่งมะนาวเขาจะมีกรด AHA นะคะ เพราะว่าตัวกรด AHA เขาจะช่วยการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ถ้าเราทำตอนกลางวันเนี้ยค่ะ ผิวเราเจอแสงแดดเยอะนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบผิวเราอะคล้ำได้นะคะ ซึ่งสูตรที่มีส่วนผสมของมะนาวเพื่อนๆต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆล้างหน้าให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ครีมที่เราผสมไว้เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเนื้อครีมประมาณนี้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ ให้มาพอกที่ผิวเราได้เลยนะคะ สามารถให้พอกให้ทั่วผิวหน้าเลยนะคะ แต่เว้นรอบดวงตานะ เพราะว่าตรงบริเวณผิวตรงรอบดวงตาเนี่ยค่ะ ผิวจะค่อนข้างอ่อนนะ สามารถทำได้ทั่วทั้งตัวเลยนะ ใครที่อยากแบบพอกผิวทั้งตัว ใครอยากผิวขาวเนียนกระจ่างใสทั้งตัวก็ให้พอกทั้งตัวเลยนะคะ ซึ่งตัววาสลีนนะคะ เพื่อนๆหลายคนที่เคยใช้วาสลีนนะคะ ก็จะรู้ว่าเนื้อครีมของเขาอะค่ะ จะล้างค่อนข้างยากนะคะเดี๋ยวจะถ้าทำเสร็จเดี๋ยวแม่นายจะบอกวิธีล้างและเช็ดออกให้ได้แบบให้ง่ายขึ้นนะคะ ทาให้ทั่วผิวนะคะ หลายๆคนก็จะรู้ว่าตัวเนื้อวาสลีนนะคะ เขาจะทำให้แบบผิวเราอะค่ะ เนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เพราะว่าตัววาสลีนค่ะจะช่วยเก็บกักน้ำนะคะทำให้แบบผิวเราเนียนเรียบขึ้นด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะช่วยได้ดี หรือคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง รูขุมขนไม่กระชับนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะถ้าทาผิวนะคะ ก็สามารถทาผิวได้เลยนะ การพอกผิวไว้อย่างนี้นะคะสำหรับผิวหน้านะคะ แม่นายแนะนำให้พอกผิวไว้ประมาณแค่10 นาทีนะคะ หรือใครที่พอกเป็นร่างกายนะคะ หรือว่าแขนขาหรือทั้งตัวนะคะ แนะนำให้พอกทิ้งไว้ 20-25 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกนะ เพราะว่า ตัวส่วนผสมนี้เขาจะมีส่วนผสมของมะนาวเขาก็จะมีกรด AHA นะเขาก็จะทำให้แบบผลัดเซลล์ผิวได้ง่ายขึ้นนะคะสูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำได้อาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราผลัดเซลล์ผิวเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ผิวเราก็จะบางขึ้นนะคะ แล้วแม่นายแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่อยากให้ผิวขาวกระจ่างใสจริงๆนะคะ กลางวันแม่นายแนะนำให้เพื่อนๆใส่ครีมกันแดดทุกวันนะคะ ไม่ออกแดดอยู่ในร่มก็ควรใช้ครีมกันแดดนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้ครบเวลาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีล้างและเช็ดออกให้ยังไงให้สะอาดนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อวาสลีนเขาอะค่ะ จะแบบล้างออกค่อนข้างยากนะ ถ้า มาร์คให้ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมน้ำอุ่นนะคะ ใส่ถ้วยไว้นะคะ แล้วก็สำลีแผ่นนะคะ ขั้นตอนการล้างหรือเช็ดออกนะคะ ให้ใช้สำลีแผ่นนะคะ เช็ดออกก่อนนะคะ เพราะว่าตัววาสลีนนะคะเขาจะเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเช็ดออกเลยนะ ให้เช็ดย้อนรูขุมขนขึ้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้แบบเปิดรูขุมขนด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเช็ดออกให้หมด เสร็จแล้วนะคะ เราใช้สำลีเนี้ยค่ะ ชุบน้ำอุ่นเลยนะ สำลีชุบน้ำอุ่น เพราะว่าตัวน้ำอุ่นนะคะเขาจะทำให้ตัวเนื้อวาสลีนนะคะ ที่เกาะอยู่บนผิวเราอะค่ะ ละลายแล้วก็เช็ดออกได้ง่ายขึ้นนะคะ เช็ดออกเลย สูตรนี้ที่ให้ทำตอนกลางคืน เพราะว่าตัวเนื้อวาสลีนอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เราทำนะคะ แม่นายสังเกตว่าคือเขาก็ยังจะมีความเหนอะนิดนึงนะคะ ถึงขั้นถ้าสมมุติว่าเราล้างออกแล้ว หรือเราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังจะมีความเหนอะอยู่ที่ผิวเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้แบบเก็บกักความชุ่มชื้นของผิวเรานะคะ ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะแต่เวลาถ้าเราทำตอนก่อนนอนนะคะ เราทำเสร็จแล้วเราเข้านอนเงี้ยค่ะ เขาจะช่วยแบบเราตื่นนอนขึ้นมาผิวเราอะก็จะได้สดใสและมีความชุ่มชื้นขึ้นมาด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆลองไปทำตามคลิปนี้ดูนะคะ แต่ถ้าใครที่มีคำถามให้ทิ้งคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ